สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรายชื่อหน่วยงานต่างๆ ที่เราสามารถติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์นะคะ มีคำแนะนำนิดนึงค่ะ คือการจดชื่อ ยศ หรือตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ที่เราโทรไปติดต่อ หรือรับเรื่องของเราเอาไว้ค่ะ โทรเวลาไหน วันไหน จดไว้ได้ยิ่งดีค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถติดตามเรื่องของเราได้ค่ะว่า ได้รับการช่วยเหลือหรือดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่สามารถติดต่อได้กรณีที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ ที่แรกนะคะ สถานีตำรวจเลยค่ะ โทร 191 เหตุด่วนเหตุร้ายติดต่อได้เลยค่ะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เบอร์ถัดมาค่ะ เจ็บป่วยบาดเจ็บฉุกเฉินเลือดตกยางออก ต้องการรถพยาบาล โทร 1669 หน่วยแพทย์ฉุกเฉินจะมารับยังที่เกิดเหตุเลยนะคะ กรณีท้องไม่พร้อม พบเจอเหตุการณ์ค้ามนุษย์ ใช้แรงงานเด็ก ทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายกันภายในครอบครัว สามารถโทรไปที่เบอร์ 1300 ได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่สบายใจ ทุกข์ร้อนใจ แก้ปัญหาไม่ตก มีความเครียดกังวล เรื่องสุขภาพจิตของตนเอง อยากระบายหรือขอคำปรึกษา ติดต่อสายด่วนสุขภาพจิตเบอร์ 1323 ค่ะ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่ประชาชนทั่วไป ติดต่อสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ดำรงธรรม ซึ่งตั้งอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งค่ะ อีกที่นะคะ หากต้องการปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายฟรี สามารถโทรไปได้ที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ สายด่วนสภาทนายความโทร 1167 เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกา 30 นาฬิกาค่ะ ในส่วนของเรื่องแรงงานต่างๆ หากต้องการขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนายจ้าง ลูกจ้าง การจ้างงาน ประกันสังคม สิทธิต่างๆ เกี่ยวกับการทำงาน สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 1546 หรือ 1506 กด 3 ได้เลยค่ะ